สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องอัดอั้นตันใจนิดนึงครับ ผมอยากจะถามเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ว่าการดูบอลเนี่ยมันผิดตรงไหนครับ เพราะว่าตอนนี้ครับต้องบอกว่าบอล ลีกยุโรปเปิดฤดูกาลแล้วครับ บอลกว่าจะเตะครับ ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มบางคู่เนี่ย เตะตี 1ตี 2ครับ แต่ผมเป็นคนชอบดูบอลน่ะ ผมก็ดูอ่ะ แล้วก็อาจจะพักผ่อนน้อยนิดนึง ตอนผมดูเนี่ยครับบางทีแฟนผมก็นอนอยู่เขาก็มาบ่นว่าอุ้ยนอนไม่หลับนอนไม่หลับ บางวันเนี่ยเอาแต่ดูบอลสงสัยบ้าบ้าไปแล้วบ้าดูบอล แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า โทรทัศน์ผมเสียครับเสียมา 2-3 เดือนแล้วครับ พูดโอ้โหหาว่าผมบ้าเอาแต่ดูบอลวันๆนั่งดูบอลนอนดูบอลผมโมโหจริงเลยเนี่ย อย่างเงี้ย ผมผิดตรงไหนอ่ะผมดูบอลเนี่ยคนอื่นเขาก็ดูกันเยอะแยะอ่ะ แล้วผมผิดตรงไหนเนี่ยผมถามจริงหาว่าผมบ้าหาว่าผมบ้าดูบอลอยู่นั่นแหละไม่สนใจเมียไม่สนใจ เรื่องคนอื่นเลย โอ้ย ผมผิดด้วยเหรอครับผมถามแค่เนี้ย